จะมีสิ่งดีๆใดเกิดขึ้นนะคะ หลังสงกรานต์คุณผู้ชมคะ คลิปนี้เรามาดูกันนะคะ จะได้ข่าวจากคนที่อยู่ทางไกลนะคะ คุณผู้ชมกำลังจะได้รับข่าวจากคนทางไกล หรือคนทางไกลจะเดินทางมาหาคุณนะคะ จะได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงคนรู้ใจนะคะ จะมีเรื่องรื่นเริงบันเทิงใจเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม หรือจะเกิดขึ้นสงกรานต์นี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชม ชีวิตกำลังจะมีความสุขนะคะ ทางด้านจิตใจ จะมีคนมาเยียวยาจิตใจนะคะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขนะคะ มาดูกันต่อ มีสายเปย์เข้ามานะคะ พาคุณไปเที่ยวไปดื่มไปกินนะคะ พาคุณไปเลี้ยงสังสรรค์ได้รับประทานอาหารดีๆนะคะ ได้ไปในสถานที่ที่สวยงามนะคะ มีการเลี้ยงฉลองนะคะ แต่จะเป็นผู้ใหญ่ใจดี จะเป็นคนที่มีนะคะ ฐานะมั่นคง มีความเป็นอยู่ดี อยู่ดีกินดีนะคะ แต่คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความเจ้าชู้ด้วยนะคะ <laughs> เขาจะเข้ามาเปย์เข้ามาอะไรนะ ดูแลนะคะ เลี้ยงดูปูเสือ <laughs> พาคุณไปเที่ยว พาคุณไปเลี้ยงฉลองนะคะ เจอสายเปย์นะคะคุณผู้ชม การเงินหมุนเวียนดีขึ้นนะคะ จะมีเงินเข้ามาให้คุณได้จับจ่ายใช้ใช้สอยนะคะ การเงินจะเข้ามาหาคุณนะคะ การเงินจะหมุนเวียนดี การเงินจะดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณกำลังขัดสนเรื่องการเงิน การเงินจะดีขึ้นนะคะ จะมีเงินเข้ามาค่ะ อ่ะไพ่ใบนี้ออกมาเป็นเงินอีกแล้วนะคะ จริงๆนะคะคุณผู้ชม การเงินจะดีขึ้นนะคะ เรื่องการเงินเนี่ย คุณจะมีเงินเข้ามาใน คุณเหมือนคุณจะมีเงินเข้ามาให้คุณได้เก็บนะคะ ให้เก็บได้ออมมากขึ้นนะคะ เงินในบัญชีจะเพิ่มขึ้นนะคะ สี่เหรียญ สี่เหรียญใบนี้นะคะ เป็นความมั่งคั่งนะคะ เป็นความเพิ่มพูนของการเงินนะ ไม่ใช่การขาดแคลนนะคะ เห็นไหม การเงินเพิ่มพูนเห็นไหมคะ เข้ามาทุกทิศทุกทาง จนคุณต้อง <laughs> เห็นไหมคะ สองมือนี่ก็ไม่ไม่ไม่พอเจ็บนะคะ ต้องเอาไปไว้บนศีรษะนะคะ อืม สองเท้าของคุณผู้ชมก็ต้อง เห็นไหมคะ <laughs> คือมันเยอะนะคะ เออ สิ่งดีๆก็คือการเงินจะเข้ามานะคะ มาจากทุกทิศทุกทาง ทางไหนก็ ก็รับนะคะ รับเอาเลยนะคะ คุณผู้ชม อย่าปฏิเสธเงินนะคะ โอ้ ผู้ใหญ่ใจดีมาอีกแล้วค่ะ สายเปย์ King of Cup จะมีคนมาเปย์คุณมาช่วยเหลือคุณ คุณอยากได้อะไรเขาก็จะหยิบยื่นให้คุณนะเนี่ย เป็นคนที่ใจดีนะคะ พร้อมเปย์พร้อมหยิบยื่นสิ่งดีๆนะคะ ให้คุณด้วยความมีไมตรีจิตนะคะ ให้คุณด้วยความรักความเมตตานะคะ ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนะคะ ความสำเร็จก็มาค่ะคุณผู้ชม คุณตั้งใจทำอะไรนะคะ ตั้งใจทำมานานแล้วหรือว่าต่อสู้อุปสรรค ชีวิตฟันฝ่าที่สิ่งที่คุณทำมาไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ คุณหวังที่จะได้รับความสำเร็จนะคะ หลังสงกรานต์นี้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือตอนนี้เลยก็ได้นะคะ ตอนนี้เลยนะคะ ตอนที่เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ คุณทำอะไรจะสำเร็จนะคะเนี่ย คุณรอคอยอะไรเนี่ย ข่าวดีจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางคนได้รับแล้วนะคะ ข่าวดีความสำเร็จณตอนนี้เลยนะคะ เอามาดูกันต่อนะคะ สิ่งดีๆใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ข่าวสารข่าวดีจากทางไกลก็มานะคะ ข่าวดีจากโลกโซเชียลโลกออนไลน์ คุณอาจจะได้รับโชคลาภเกี่ยวกับการสื่อสารทางโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ โชคลาภจะมาจากเงินจะมาจากอากาศ <laughs> การทำงานสื่อสาร การทำโลกโซเชียลจะทำจะนำโชคลาภมาให้คุณนะคะ ถ้าคุณเป็นแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์เนี่ยคุณจะขายดีนะคะ หลังสงกรานต์จะมีข่าวดีนะคะ หรือตอนนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ การเงินมาแบบสะพัดเลยนะคะ คุณตั้งใจทำอะไรมานานแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้รับผลของมันนะคะ ได้รับผลได้รับกำไรนะคะ การเงินเห็นไหมคะ การเงินงอกเงยขึ้นมานะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกทุกอย่างเกิดจากการกระทำความขยันของคุณนะคะ เห็นไหมคะ อ่านะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์โลกโซเชียลคุณก็จะมีเงินเข้ามาเห็นไหมคะเพราะความขยันขันแข็งนะคะ คุณทำสิ่งใดคุณจะได้ ได้เยอะได้มากกว่าที่คุณเคยได้มานะคะ หลังสงกรานต์ หรือจากวันนี้ไปนะคะ ความโชคดีความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การเงินจะเหมือนการเงินจะดีขึ้นนะคะ การเงินจะเข้ามาจาก หลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทุกทางนะคะ คุณอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์นะคะ เห็นไหม เดินทางไป เดินทางกลับบ้านแล้วก็เดินทางกลับมาก็ได้นะคะ เห็นไหมมันเป็นเป็นการเดินทางนะคะ การเดินทางดีๆนะคะ การเดินทางแบบครอบครัวก็ได้ การเดินทางอย่างมีความสุขแบบไปพักผ่อนนะคะ เป็นช่วงที่ มีเสน่ห์นะคะ พูดจาอะไรเนี่ยคนจะเชื่อนะคะ คนจะเชื่อถือคุณนะคะ ในคำพูดนะคะ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารเกี่ยวกับการพูด การเจรจานะคะ ช่วงนี้คุณจะปังนะคะ ค้าขายออนไลน์ก็เด่นนะคะคุณผู้ชม มาดูกันต่อนะคะ เจรจาเรื่องอะไรก็จะสำเร็จนะคะ จะมีแต่คน ให้ความร่วมมือกับคุณนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ เน้นไปถึงเรื่องการเงินนะคะ ที่คุณ คุณกำลังติดต่อสื่อสารเจรจาหรือ เกี่ยวกับธุรกิจอะนะคะ การเงินจะเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าคุณติดต่อเจรจาเรื่องการเงินจะสำเร็จนะคะ จะสมหวัง มาการเงินก็เข้ามาแล้วนะคะ เจรจาคำพูดของคุณนะคะ พูดเงินได้เงินนะคะคุณผู้ชมอ่ะ ต่อค่ะ ใครทำธุรกิจ ช่วงนี้ก็จะปังนะคะ หลังสงกรานต์คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นที่สูงขึ้นนะคะ จากคนที่ เป็นลูกน้องก็อาจจะได้เป็นหัวหน้านะคะคุณผู้ชม <laughs> เห็นไหมคะ คุณได้นั่งบัลลังก์นะคะสำหรับคนทำธุรกิจก็จะเจริญนะคะ เจริญก้าวหน้า คนที่ทำออนไลน์ก็จะขายดีขายดีนะคะ ความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หลังสงกรานต์หรือจากวันนี้ไปนะคะ เด็กเด็กถือดาบนะคะ ชัยชนะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การแข่งขันทุกชนิดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเรื่องการงานนะคะ แข่งขันธุรกิจ แข่งขันเรื่องความสัมพันธ์นะคะ คุณเห็นไหมคะ จากวันนี้ไปหลังสงกรานต์นะคะ คุณจะได้รับชัยชนะ ถ้าคุณมีการแข่งขันคุณจะชนะนะคะ เด็กถือดาบเนี่ยนะคะ ชัยชนะคุณ คุณคือคนที่ชนะนะคะ ชัยชนะก็มานะคะคุณผู้ชม การเงินก็มาค่ะ ความยุติธรรมก็จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณกำลังรอการตัดสิน หรือมีการแข่งขัน หรือมีเรื่องคดีความ หรือมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลที่ต้องการที่จะอะไรนะ รอการตัดสินน่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ และคุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ว้าว มีแต่สิ่งดีๆค่ะคุณผู้ชม มาดูกันต่อนะคะ The The Empress เลยนะคะ ความสุขจะมีจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ คุณจะกลายเป็นคน จะกลายเป็นที่รักของทุกคนนะคะ ก็ไม่เหมาะสะเทือน The Empress นะคะ ชีวิตจะมีความสุขขึ้น ความสุขเข้ามาแล้วนะคะ ความสุขชิลๆสบายๆ ทำอะไรก็มีแบบราบรื่นนะคะ ครอบครัวจะกลับมามีความสุขนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ จะมีคนเดินทางมาหาคุณนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ หรือเข้ามาแล้วก็ได้นะคะ ณ ตอนนี้อัศวินดาบนะคะ พร้อมข่าวดีค่ะคุณผู้ชม เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ เกี่ยวกับตัวบุคคล จะมีคนเดินทางมาพบคุณนะคะ จากวันนี้ไปหรือหลังสงกรานต์นี้นะคะ เอ่อ เขาอาจจะมาตอนนี้เลย หรือหลังสงกรานต์ก็ได้นะคะ หรือเทศกาลสงกรานต์ก็ได้นะคะ จะมีคนมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ พร้อมข่าวดีนะคะ คนที่มีเรื่องทะเลาะกับคุณนะคะ มีความบาดหมางใจกันนะคะ ต่างคนต่าง เอ่อ เลิกพบ เลิกคบ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็เลิกก็จบกันไปนะคะ เอ่อ เดี๋ยวขยายก่อนนะคะทำไม ทำไมคนที่จบคนที่ เลิกรากันไปขึ้นมา เพื่อจะบอกอะไรนะคะ โอ้เหมือนจะเหมือนจะวนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังสงกรานต์หรือสงกรานต์เนี่ยนะคะ เอ่อเหมือนเหมือนคนที่ไม่ดีจะกลับมาดี ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีจะกลับมาดีนะคะ เหมือนสิ่งที่ไม่ดี คนที่ไม่ดีกับคุณจะกลับกลายมาเป็นดีกับคุณนะคะ <laughs> เหมือนเขาจะนำโชคลาภมาให้คุณด้วยนะคะ กงล้อมหาสมบัติคนที่ คนที่ไม่ดีคิดไม่ดี นะ คนที่เคยคิดร้ายกับคุณ คนที่เคยหักหลัง หรือคนที่จบกันไปแล้วแบบ จบแบบไม่สวยจบแบบเจ็บๆนะคะ เหมือนเขาจะกลับมาดี เหมือนกลับมาเจอครั้งนี้เขาจะดีขึ้นนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ สิ่งดีๆ เงินที่รอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการทำงาน เงินโชคลาภก็ได้นะคะ เจ็ดเหรียญ แต่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะ หลังสงกรานต์นี้คุณจะได้รับนะคะ จะได้รับเงินก้อนที่คุณรอนะคะ คุณทำอะไรไว้นะคะ เหมือนคุณคิดว่าคุณจะได้หรือไม่ได้นะคะ แต่คำตอบก็คือหลังสงกรานต์นี้คุณจะได้รับเงินก้อนนี้นะคะ ออกมาสองใบ ไม่หมอไม่เอา <laughs> มาดูกันต่อสิ่งดีๆได้จะเกิดขึ้นกับคุณหลังสงกรานต์หรือณวันนี้ไปนะคะ เซอร์ไพรส์ค่ะนะ จะไม่เรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ สิ่งที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นกับคุณนะ แต่ที่เห็นนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับผู้คนได้ที่จะเดินทางนะคะ คนที่คุณไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะมาหาคุณนะคะ แล้วก็การเงินที่คุณรอคอยคุณก็ไม่คิดว่าคุณจะได้ แต่คุณจะได้นะคะ มาดูกันต่ออะไรอีกคะ ว้าว <laughs> จะร่ำรวยขึ้นนะคะ คุณผู้ชม หลังสงกรานต์จะมีเงินก้อนนะคะ คุณจะกลายเป็นมหาเศรษฐีในพริบตาเลยนะคะ การเงินจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ คุณจะกลายเป็นเศรษฐีนีนะคะ <laughs> ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นมหาเศรษฐีไปเลยนะคะ หลังสงกรานต์การเงินจะสะพัดการเงินจะดีขึ้นนะคะ เงินอีกแล้ว มีทั้งคนช่วยเหลือ และคุณอาจจะมีเงินมากมายเข้ามา แล้วคุณก็ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ คุณมีเงินเข้ามามากมาย คุณก็จะได้แบ่งปัน ให้ญาติพี่น้องให้บุตรบริวารให้คนรักให้คนที่คุณอยากจะให้นะคะ ว้าว การเงินเหลือกินเหลือใช้จนได้แบ่งปันนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็จะมีคนมาแบ่ง ปันการเงินให้คุณด้วยนะคะ มีสายเปย์แน่นอนนะคะคลิปนี้ ว้าวนะคะ ไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะ ถ้าคุณทำดี ผลผลของการทำดีนะคะ จะส่งผลหลังสงกรานต์นี้นะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ผลของการที่ทำกรรมไม่ดี แต่แม่หมอเชื่อว่าคนที่เข้ามาพบคลิปของแม่หมอมีแต่คนคิดดีทำดีทั้งนั้นนะคะ หมายความว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เทวดาได้เป่าปี่แล้วนะคะ หลังสงกรานต์ชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ อ่ะ มาแม่หมอจะสรุปแล้วนะคะ สิ่งดีๆใดจะเกิดขึ้นกับคุณณวันนี้หรือหลังสงกรานต์นะคะ ความขัดสนทางด้านการเงินจะหมดไปนะคะ ใจไม่มีคำว่าขัดสนอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม เห็นไหม การขัดสนเรื่องการเงินเนี่ยคุณวิตกกังวลอยู่นะคะ การเงินอาจจะเข้าซ้ายจ่ายขวาช่วงนี้นะคะ หลังสงกรานต์ไปคุณจะมีเงินเข้ามาแบบ คุณก็ไม่คาดคิดนะคะ เป็นช่วงที่พักผ่อนชิลๆสบายๆนะคะคุณผู้ชม <laughs> คุณอาจจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ พักผ่อนกับคนรักนะคะ ปล่อยวางเรื่องที่ทำให้คุณคิดมากวิตกกังวลนะคะ เห็นไหมคะ ชีวิตครอบครัวจะมีความสุขปล่อยวางการเงินจะดีขึ้นนะคะ ชีวิตจะสบายขึ้นนะคะ ไม่เร่งรีบไม่รีบร้อนนะคะ Eight of Cups เป็นไพ่สรุปที่สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ ความสุขก็ล้นนะคะ ร่วงหล่นลงมาเป็นเหรียญทองเลยนะคะ เหรียญเงินเหรียญทองเต็มบ้านเลยเห็นไหมคะ หมายความว่าชีวิตของคุณจากหลังสงกรานต์นี้ไป จะมีความสุขนะคะ คนรักอาจจะให้ของขวัญให้เงินคุณ หรือสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณรอเรื่องการเงินนะคะ จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณจากทุกทิศทุกทางเห็นไหมคะ ว้าว จนจะไม่มีที่เก็บนะคะคุณผู้ชม อ่ะ คลิปนี้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ รับพลังงานดีๆรับเลยนะคะคุณผู้ชม รับเลยค่ะ พลังงานของโชคลาภเงินทองสิ่งดีๆนะคะ ความสุข รับเลยนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ